เดี๋ยวเราจะมาถามตั้มพระรามสองว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาถามตั้มพระรามสองมากันเลยเฮ้ยเบรกดิ อีกแล้วแล้วคุณจะเลยอีก เนี่ยรอบสอง เข้าไปครับเข้าไปครับ เริ่มหูตาลายแล้วครับไปดูเลยตาตามทางเข้าไปแล้วก็ไปจอด ตามทางไปครับ เดี๋ยวเราจะมาถามตั้มพระรามสองมาเกิดอะไรขึ้นครับ มาออกมาครับ มาแล้วครับมาแล้วครับตั้มพระรามสองมา สวัสดีครับมา แล้วจอดเครื่องครับ ผมจะถามหน่อยว่าตั้มพระรามสองคุณเกิดอะไรขึ้นกับรอบสอง คุณเริ่มเบลอร์แล้วใช่ไหม
ใช่ผมหมดแรง
หมดแรงแล้วเริ่มเบลอร์อ่ะนี่แหละครับ
อยู่หนาวมากเลยขอน้ำได้ไหมพี่
นี่แหละตั้มพระรามสองความจริงนะครับตั้มพระรามสองคุณจะต้องออกตั้งแต่รอบเมื่อกี้แล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าตั้มพระรามสองบิดอย่างเดียวไม่มองทางออก เลยต้องทำการขี่นะครับ ขี่ตามกฎไปอีกหนึ่งรอบสนาม
มีหักคันโดนหักคะแนนปะ
ฮะ
ไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดนค่ะ
มันเสียเวลาพี่ไงแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ทำการแข่งขัน
อ๋อไม่เสียเวลาอ๋อเราต้องมาโอ้โห
ก็พี่ก็เสียไปอีกหนึ่งรอบไงเวลาพี่ก็ดีอยู่แล้วไง
เขาให้ขี่
เออ
เออนั่นไงเขาพี่มีเพื่อนไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เห็นไหมอันนี้ก็หลงเหมือนกัน
พี่มีเพื่อน
เป็นประสบการณ์นะพี่ตั้มโอเคไหมจำรอบตัวเองให้ดีก่อนจะออกต้องดูรอบ
ผมจำแล้วแต่ผมหาทางออกไม่เจอเพราะผมดูตรงนี้สิบเอ็ดที่สิบเอ็ดแล้ว
เหรอ
ใช่ผมก็นึกว่ามาตรงนี้แล้วจบ
ไม่ใช่พี่ก่อนพี่ขี่ปุ๊บอ่ะพี่ต้องหาทางออกแล้วพี่ อ่ะก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับ
รถคนรู้คนนี้แหละ
<laughs>
รถไอ้นั่นรู้คนนี้แหละพี่
ถือนะครับว่าเป็นประสบการณ์ให้กับตั้มพระรามสองนะครับกับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเนาะฉะนั้นผมจะบอกว่าตอนที่พี่ขี่สิบรอบอ่ะ เหลือประมาณสี่รอบสุดท้ายอ่ะพี่หาทางออกให้เจอนะครับ
ครับพี่โอ้โหโคตรลื่นอ่ะ
เป็นไงพี่ตั้มมีอะไรคุยไหม
ไม่มี
ไม่มีอะไรจะคุย
หมดแรง
<laughs> พี่เมื่อก่อนมาแข่งสาม S นะ
อ๋อ
เมื่อก่อนมาแข่งสาม S นะ
โอ้
สอง S แข่งตอนเช้า S ที่สามแข่งตอนบ่ายนะ
ทำไม เอส สองมันยากมากนะมันลื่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 น
เออพี่พี่ไม่เจอ S สามพี่ ทำไมมี S สามยิ่งกว่านี้ เมื่อก่อนมี Night Enduro ด้วย ขี่กันตอนกลางคืนอ่ะใส่หมวกใส่หมวก แล้วครับแล้วก็ อ่ะโอเคใส่อุปกรณ์ติดหมด ขี่เข้าไปตรงจุด parc fermé นะพี่ไปเคลียร์ตัวเองนะ
นะครับ
อ๋อ
นะครับเคลียร์ลงเคลียร์รถเคลียร์อะไรนะโอเคนะ
ครับผม
ไปขึ้นไปครับพี่ไปพักผ่อนพี่ไป
แล้วรู้ตัว
ตั้มพระรามสองครับ
กี่รอบ ครับแม่นว่า
<laughs> คืนนี้ตั้มจะนอนหลับฝันดี
หลับปุ๋ยอ่ะ
<laughs> หลับปุ๋ยเลย นะครับวันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับตั้มพระรามสองนะครับเนาะกับการขี่วันนี้ก็คือได้ประสบการณ์หนึ่งอันก็คือ ขี่เลยรอบนะครับ
พี่ครับผมไปเลยใช่ไหมครับ
ครับผมขึ้นไปเลยพี่
ขึ้นไปเก็บรถที่ parc fermé เลยครับ
อ่าฮะนะครับเช็คลงเช็คอะไรไปดิไปไปเนี่ยเขาอยู่นั่นรอ ไปถึงปุ๊บนี่พี่หันหาใหญ่พีเคอันดับแรกเลย
อยากจะนอน
ฮะ เข้าไปพี่ ไปครับ ตั้มพระรามสองไปแล้ว <laughs> ตั้มพระรามสอง
ถ้าแดนกับนี่ เอาเนาะ
เออ
แดนกับนี่ตายเนี่ย
ตั้มพระรามสองบอกพี่ผมเหนื่อยผมเหนื่อยผมหิวน้ำ
สิบสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำการพักพรุ่งนี้ เจอ สนามที่สี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวันนี้นะครับผม โอ้โหสุดๆอะ ตั้มพระรามสองสู้ขาดใจครับผมตั้มพระรามสอง เป็นกำลังใจให้กับตั้มพระรามสองนะครับสู้ขาดใจเหลือเกิน สู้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  ครบยังเนี่ย ดูรอบด้วยนะครับดูรอบด้วยครบยัง ดูรอบดีๆดูรอบด้วย ตั้มพระรามสองนะครับตั้มพระรามสองความจริงอะขี่ครบไปแล้วนะครับ นะครับ เวลามาขี่ครบนะครับท่านต้องดูว่าท่านจะต้องออกตรงไหนเส้นทางมันอยู่ตรงนี้เนี่ยทีซีนะครับป้ายธงเนี่ยอยู่ตรงนี้ถ้าคุณขี่เลยไปปุ๊บถือว่าท่านต้องขี่ไปอีกหนึ่งรอบ ผมจะบอกว่าอย่าเผื่ออย่าขาด นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นการแข่งขันระดับกินกันจริงๆนะครับชิงแชมป์จริงๆนี่พี่พี่จะมาพลาดแบบ พี่จะมาเสียใจตัวเองอ่ะพี่เข้าใจไหมฉะนั้น ถือเป็นบทเรียนให้กับตั้มพระรามสอง ตอนนี้ผมให้แกขี่ครบรอบอะตามกฎกติกานะครับขี่มาอีกหนึ่งรอบ นู่นนะครับอยู่นั่นนะครับความจริงอะแกต้องออกตั้งแต่รอบเมื่อกี้แล้วนะครับแต่แกเลยไงไปลงเวลานู่นครับ ตามกฎคุณต้องขี่ต่ออีกหนึ่งรอบครับ เดี๋ยวเราดูตั้มพระรามสองเข้ามา ตั้มพระรามสองสู้ขาดใจครับผมตั้มพระรามสอง เป็นกำลังใจให้กับตั้มพระรามสองนะครับสู้ขาดใจเหลือเกิน สู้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  ครบยังเนี่ย ดูรอบด้วยนะครับดูรอบด้วยครบยัง ดูรอบดีๆดูรอบด้วย ตั้มพระรามสองนะครับตั้มพระรามสองความจริงอะขี่ครบไปแล้วนะครับ นะครับ เวลามาขี่ครบนะครับท่านต้องดูว่าท่านจะต้องออกตรงไหนเส้นทางมันอยู่ตรงนี้เนี่ยทีซีนะครับป้ายธงเนี่ยอยู่ตรงนี้ถ้าคุณขี่เลยไปปุ๊บถือว่าท่านต้องขี่ไปอีกหนึ่งรอบ